ทูบ Channel ครับ มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายงามเด้อครับ อยู่บ้านเด้อครับเด้อ ให้มาชมตัวแรกครับผม ตัวนี้คือแม่ขันเงินนะครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม สายเลือดเพชรอุดรเด้อครับเด้อ ใบหูฟ้อนล้ำครับผม คูบใหญ่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำ ควรจับตาดีเด้อครับเด้อนี่ นี่ครับ เบิ่งตนเบิ่งตัวครับผม สายเลือดเพชรอุดร ความสูงอยู่ 141 บวกครับผม 141 บวกลบครับผม นี่ครับ เบิ่งขวัญนะครับเด้อ ขวัญดีครับผม ขวัญหาบเงินหาบทอง ขวัญตกสวงซ้ายครับผม ขวัญตกสวงซ้ายขวาเด้อครับเด้อ เบิ่งบั้นท้ายครับผม ซ้ายขวานะครับ ขวัญดีครับผม ขวัญตกสวงทั้งซ้ายทั้งขวา เป็นสายเลือดเพชรอุดรครับผม อยู่ในท้องทับเก้าเจริญไว้เด้อครับเด้อนี่ ผสมเก้าเจริญครับผม ได้ลูกตัวที่สองครับผม ได้ลูกมาตัวหนึ่งแหละครับ ตัวที่สองคาท้องนี่แหละครับผม ขวัญดีครับผม ขวัญหาบเงินหาบทอง คอตันดีครับ ตัวปลาคอ คอปลาเข็ง ขวัญทับดอกไม้ก็มีเด้อครับเด้อ ครับ เบิ่งเล็บเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับผม เล็บน้อยกอดดีนะครับ เล็บน้อยนี่รับประกันนะครับ สวยงามมาก คอตันดีครับผม ความใหญ่ความยาวนะครับ 141 บวกลบ นี่นะครับผม เบิ่งบั้นท้ายครับผม เบิ่งบั้นท้ายเด้อครับเด้อ นมสี่เต้าครับผม รับประกันเลยครับ นมสี่เต้า ขวัญตกสวงซ้ายขวาเด้อครับเด้อ หาบเงินหาบทองมีเบิดครับผม หน้าตาดีครับ สวย กินเก่ง กินเก่งเลี้ยงง่ายครับผม ตัวปลาคอ คอปลาเข็ง เอิกบักพร้าวใหญ่ครับผม นี่ครับ เด้อครับเด้อ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม ผสมเก้าเจริญ บ่ทันได้ผ่านรอบเด้อครับเด้อ ผสมวันที่ 14 พฤษภาครับ วันอนุรักษ์ควายไทย แม่ขันเงินนะครับเด้อ ความสูงอยู่ 141 บวกลบ ควายตัวนี้เลี้ยงง่ายครับผม เชื่อง กินเก่ง เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับผม ประเภทหู้นี่ หู้ดีครับผม สายเลือดเพชรอุดร เจ้าเนื้อนะครับเด้อ ประเภทขวัญนี่ครับ ขวัญดี ขวัญทับดอกไม้มีเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ขวัญทับดอกไม้มีเบิดทั้งสองฝั่งเลยครับ เบิ่งด้านหลังครับผม ผู้ใดสนใจกิ้งก้างสอบถามได้เด้อครับเด้อ 0885488381 ครับผม เอาอีกนะครับเนาะ 0885488381 ครับผม ผู้ใดกิ้งก้างสอบถามได้เด้อครับเด้อ สิเปิดราคาอยู่ที่ 125,000 บาทครับผม 125,000 บาท ราคานี่ต่อรองได้เด้อครับเด้อกิ้งก้างหรือสิมาเบิ้งตัวแท้ก็ได้ครับผม แม่ขันเงินครับผมสายเลือดเพชรอุดร ตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำดีครับผม อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน นี่ครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาปากใหญ่กินเก่ง ลามไปใส่ก็กินเบิดหรือสิมาเบิ้งตัวแท้ก็ได้ครับผม เล็บก้อยนี่สวยดีครับผม เล็บหลังกอดดีเล็บน้อยครับผม หางยาวบั้นท้ายดี นี่นะครับผม ราคานี่ก็ต่อรองได้เนาะครับเนาะ มีรถบริการพร้อมครับผมควรหาบเงินหาบทองควรตกสวงไส้ขวามีเบิดนะครับผม เอาโอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปนะครับผม นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ แม่นี่ชื่อว่าน้องไข่มุกนะครับอายุ14 เดือนนะครับเด้อเป็นหลานสาวของเบิ้มพันล้านครับผม เป็นหลานสาวของเบิ้มพันล้านครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมตาเตี้ยมเขี้ยมจ้ำ ข้อว่องถุงน่องขาวนะครับผม ควายอายุ14 เดือนนะครับแข้งขาดีครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ สวยดีนะครับ ตัวประคอคอประเค็งครับผม ควายบ่มีตำหนินะครับเด้อขวนดี ขวนหาบเงินครับผม พี่ครับเบื้องบันไทยเด้อครับเด้อ อายุ14 เดือน เป็นหลานสาวของพ่อเบิ้มพันล้าน เบื้องบันไทยเด้อครับเด้อขวนตกสวงไส้ครับผม ขวนตกสวงไส้เกี่ยวขึ้นมาเนี่ยครับมาหาเป็นขวนหาบเงินหาบทองเด้อครับเด้อ ความสูงอยู่134บวกลบครับผม134บวกลบ น้องไข่มุกนะครับ เล็บแข้งเล็บขาดีนะครับเด้อ เบิ้งบันไทยครับผม ผู้ใดสนใจครับผมกิ้งก้างสอบถามได้ครับผม หรือสิมาเบิ้งตัวแท้ก็ได้นะครับ0กิ้งก้างสอบถามได้ 0885488381 ครับผม น้องไข่มุก เป็นหลานพ่อเบิ้มพันล้าน หลานสาวเด้อครับเด้อ นี่ครับเบิ้งหน้าเบิ้งตา เบิ้งหมองขวนครับผม ขวนทับดอกไม้ครับผม มีทั้งซ้ายทั้งขวาครับผม นี่ครับผมฟังซ้ายก็มีฟังขวาก็มีนะครับเด้อ ควายตัวนี้หู้ครับผมเลี้ยงง่ายเด้อครับเด้อ รับประกันว่าหู้เลี้ยงง่ายเชื่อง บ่มีตำหนิครับผม หรือสิมาเบิ้งตัวแท้ก็ได้ครับผม เงาหางใหญ่หางยาวดี บั้นท้ายดีกินหญ้าเก่ง นี่นะครับผม สิมาเบิ้งตัวแท้ก็ได้เด้อ อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู เล็บแข้งเล็บขาก็แข้งขาใหญ่ดีเลยครับ เอิกบักเผาใหญ่ หน้าตาดีครับผม บ่าวโจสิเปิดราคาอยู่ที่ 95,000 นะครับเด้อ 95,000 นะครับเด้อมาเบิ้งตัวแท้ได้ครับผม รับประกันความงามนะครับ มาเบิ้งเลยครับผมหน้าตาดีครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำ ขวนดีทุกอย่างนะครับ นี่เด้อครับเด้อ 95,000 ราคานี่ต่อรองได้ครับผมควรดี ข้าสั้นก็เท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ